สุนัขจิ้งจอกหางด้วน วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก้าวพลาดไปติดกับดักของนายพราน และหางของมันก็ติดอยู่ในนั้น ในขณะที่มันพยายามดิ้นรนสุดชีวิตจนหลุดรอดออกมาได้ แต่มันก็ต้องสูญเสียหางของมันทิ้งไว้ในกับดัก สุนัขจิ้งจอกกังวลใจกับหางที่ด้วนกุดของตน และคิดขึ้นได้ว่า
ข้าจะต้องทำให้พวกเพื่อนๆคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่โดยปราศจากพวงหางนี่แหละเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด
สุนัขจิ้งจอกหางด้วนจึงเริ่มบอกกับเพื่อนๆของมันว่า การที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีหางนั้นดีอย่างไร มันกล่าวอ้างว่า
ตั้งแต่ข้าไม่มีหาง ข้าก็โดดเด่นกว่าพวกเจ้า แล้วข้าก็ยังวิ่งได้เร็วขึ้นอีกด้วย เพราะไม่มีหางหนักๆมาคอยถ่วง
แล้วเพื่อนๆของมันทั้งหมดก็คล้อยตามไปกับวาจาที่เจ้าเล่ห์นั่น สุนัขจิ้งจอกอาวุโสที่คอยเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆจึงพูดขึ้นว่า
ห่วงหางที่ดูสวยงามของพวกเราเป็นสิ่งที่มีค่า และเราควรภาคภูมิใจกับมัน แล้วข้าก็ไม่เห็นว่าสุนัขจิ้งจอกที่หางด้วนจะวิเศษตรงไหน เจ้าอย่าพยายามมาหลอกพวกเราให้ยากเลยดีกว่า
หลังจากที่นักเรียนฟังนิทานจบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ ห้าสิบแปด ตอนที่หนึ่งนะคะ คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกหางด้วน แล้วเขียนเครื่องหมายกาถูกในวงกลมของคำที่ถูกต้องนะคะอ่านิทานสุนัขจิ้งจอกหางด้วนเด็กๆได้ฟังไปแล้วนะคะ เมื่อกี้อ่าทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะเหตุใดสุนัขจิ้งจอกจึงหางขาดอ่าเด็กๆฟังไปแล้วเมื่อกี้นะคะอ่ามาดูภาพที่หนึ่งนะคะอ่าภาพที่หนึ่งถูกนายพราน ฟันหางของสุนัขจิ้งจอกใช่ไหมคะอ่าภาพที่สองนะคะก็คือหางของสุนัขจิ้งจอกนะคะติดอยู่ที่กับดักของนายพรานนะคะอ่าภาพที่สามก็คือถูกอะไรคะถูกเสือ กัดหางใช่ไหมคะอ่าภาพไหนเอ่ยอ่าให้เด็กๆติ๊กกาถูกได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูภาพข้อที่สองนะคะอ่าข้อสองคำสั่งบอกว่า สุนัขจิ้งจอกหางด้วนจัดประชุมเพื่ออะไร นะคะอ่ามาดูช่องที่หนึ่งกันนะคะหาวิธีจับนายพรานใช่ไหมคะ อ่ามาดูข้อความที่สองบอกว่าช่วยกันดูแลรักษาป่าใช่ไหมคะ อ่าข้อความที่สามชวนให้เพื่อนตัดหางอ่าข้อความไหนเอ่ยเมื่อกี้สุนัขจิ้งจอกหางด้วนจัดประชุมเรื่องอะไรเอ่ยจากนิทานที่เด็กๆฟังไปนะคะอ่าให้เด็กๆติ๊กกาถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อใดเป็นตอนจบของเรื่องนี้อ่าเมื่อกี้ตอนจบของเรื่องเป็นอย่างไรเอ่ยอ่าข้อความที่หนึ่งบอกว่าสุนัขจิ้งจอกทุกตัวหางด้วนทุกตัวหางด้วนไหมคะเมื่อกี้อ่าข้อความที่สองบอกว่าสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นยังมีหางยาวเหมือนเดิมใช่ไหมคะทุกตัวยังมีหางยาวเหมือนเดิมไหมเมื่อกี้ตอนจบอ่าข้อความที่สามบอกว่าสุนัขจิ้งจอกหางด้วนไล่กัดหางสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นอ่าข้อความในเอ่ยให้เด็กๆติ๊กกาถูกได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะสุนัขจิ้งจอกหางด้วนมีนิสัยอย่างไรคะเด็กๆอ่าข้อความที่หนึ่งบอกว่าซื่อสัตย์ ใช่ไหมซื่อสัตย์ไหมลูก อ่าข้อความต่อไปมีน้ำใจ อ่าข้อความต่อไปหลอกลวงอ่ามีนิสัยอย่างไรคะสุนัขจิ้งจอกการที่หลอกให้คนอื่นตัดหางของตัวเองแสดงว่าเขาเป็นคนยังไงเอ่ยนะคะอ่ามาดูหน้าต่อไปนะคะหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะอ่าหน้าห้าสิบเก้าเป็นกิจกรรม ค้นหาคนเก่งอ่าค่อยเด็กๆทำอะไรเอ่ยมาดูซิเจ้าหนูตัวขาวขาวเหล่านี้มีชื่อแตกต่างกันหนูตัวไหนมีชื่อผสมด้วยสระอิช่วยระบายสีให้ทีอ่าให้เด็กๆนะคะเตรียมสีขึ้นมาคนละหนึ่งสีนะคะให้ระบายคำที่ผสมด้วยสระอิเออนี่คือเจ้าสระอิตัวนี้นะคะอ่าทีนี้ให้เด็กๆลองหาดูซิคำไหนบ้างเอ่ยที่ผสมด้วยสระอิแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแม่การทางไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย